สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ VVI Group นะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสาธิต วิธีการสมัครคอร์สเรียนต่างๆ และสมัครสมาชิก VVI Group ครับ โดยการสมัครสมาชิกนะครับ เราสามารถสมัครได้เลยนะครับ หรือว่าจะสมัครคอร์สเรียนก็ได้ จะมีคอร์สเรียนอยู่หน้าเว็บอยู่แล้ว แล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ไปสมัครได้เลย แต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะเรียนคอร์สไหนดี หรือสมัครสมาชิกแบบไหนดี ให้เราไปที่คอร์สเรียนแนะนำหรือข้อมูลมือใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้เราดู ตัวอย่างถ้าเราไปที่ข้อมูลแนะนำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีคอร์สแนะนำมาเรียงกันเลย แล้วเราก็สามารถดูได้ด้วยว่าแต่ละคอร์สนั้นแตกต่างกันอย่างไรยกตัวอย่างถ้าผมจะสมัครเป็น VVI membership ด้วย แล้วก็ Super Stock ก็คืออันนี้ เราก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราคลิกตรงนี้ครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีรายละเอียดของคอร์สเรียนหรือว่าสมาชิกตรงนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการลงทะเบียนเราก็กดลงทะเบียนเรียนตรงนี้ได้เลย เราคลิก1ที พอเราคลิกแล้วนะครับ เขาก็จะพามาสู่หน้าสมัครและชำระเงินครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลลงไปครับผมก็จะใส่ชื่อของผมเป็นพลากรลงไป นามสกุลทดสอบแบบนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เราให้ใส่เบอร์จริงๆของเราไปนะครับ และอีเมลเช่นเดียวกันครับ อีเมลอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้ล็อกอินเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีอีเมลนะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้ามาดูคอร์สเรียนออนไลน์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ Facebook ถ้าเกิดว่าเป็นการสมัครสมาชิกเป็น Membership นะครับ อันนี้จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ลงไปแอดมินจะไม่รู้นะครับผมว่าเราเนี่ยชื่อ Facebook อะไร การรับเข้ากลุ่มเนี่ยก็จะต้องยืนยันกันหลายครั้งเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าเรากรอกลงไปตรงนี้ให้ชัดเจน การรับเข้ากลุ่มก็จะง่ายราบรื่นไม่มีปัญหาเลยครับ ต่อมานะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งให้ยากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งง่ายๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เขาก็จะเขียนว่าไม่ปลอดภัยมากเดี๋ยวเราก็ตั้งรหัสผ่านให้มันยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งรหัสไว้ที่ปานกลางนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาถึงด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่าเราสั่งซื้ออะไรมูลค่าเท่าไหร่นะครับ อย่าลืม ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าข้อกำหนดและเงื่อนไขมีอะไรบ้างก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็อ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกสั่งซื้อ1ที และถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ เราก็ระบุไปให้แอดมินรู้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อแล้วนะครับ กดสั่งซื้อกันเลย เมื่อเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดงเจ้าเลขที่บัญชีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ข้อมูลบัญชีธนาคารว่าเราจะต้องโอนไปที่บัญชีไหน พอเราโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็แจ้งโอนผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าเราจะแจ้งทางช่องทางอื่นๆ อย่าง LINE อย่าง Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าอีเมลก็ได้ แต่แนะนำว่าแจ้งโอนผ่านเว็บไซต์สะดวกมากสุดๆครับ เพราะว่าทางทีมนะครับมีแอดมินเนี่ยที่รองรับการส่งข้อมูลเข้าเว็บไซต์นะครับ ที่สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้อย่างรวดเร็วมากกว่าช่องทางอื่นๆครับ ในตัวอย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งโอนผ่านเว็บไซต์กัน เดี๋ยวผมจะคลิกที่ปุ่มนี้เลย เราคลิกไป1ที ตอนนี้นะครับ เราจะแจ้งโอนผ่านเว็บไซต์แล้ววันที่โอนเงิน ของผมเนี่ยเป็นวันที่ 15 นะครับ เวลาที่โอนเราก็เลือกผมโอนตอนสมมุติว่า 6 โมงนะครับผม6โมง20ผมก็จะเลือก6โมง20ตรงนี้นะครับ พอเลือก6โมง20ปุ๊บ เราจะกรอกตัวเลขการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าจะกรอกอีเมลของเราลงไปก็ได้ ยกตัวอย่าง หมายเลขคำสั่งซื้อก็คือตรงนี้นะครับผมของผมเป็น 1887 เราจะกรอกเป็น 1887 หรือจะกรอกเป็นอีเมลของเราอีกทีก็ได้ ตรงนี้ก็เพื่อให้แอดมินเนี่ยค้นหาเราได้ง่ายขึ้นจากคำสั่งซื้อในระบบครับ ผมก็จะกรอก 1887 ไปนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เจ้าสลิปที่เราโอนเงินเนี่ยก็อัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อัปโหลดผ่าน Mobile Banking นะครับ แนะนำว่าถ้าอยาก transfer ไฟล์เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเร็วเนี่ย เราส่งอีเมลหาตัวเองเลย แล้วก็ดาวน์โหลดสลิปมา แล้วมาคลิกอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกอัปโหลดแล้วอัปโหลด เสร็จแล้วก็ไปหาเจ้าสลิปของเรานะครับผมมี demo สลิปอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นสลิปละนะ ข้อความอะไรก็ตามนะครับ ที่อยากเพิ่มเติมให้แอดมินเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับมาโอเค เราก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นสวัสดีนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลยนะครับ คลิก 1 ที ตอนนี้นะครับแอดมินก็จะได้รับสลิปของเรานะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่อีเมลของเรากันหน่อยนะครับ ผมเปิดไว้ละอีเมลของเรานะครับ อีเมลเนี่ยเราก็จะมีตรงนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดก็เหมือนหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้กดแจ้งโอนผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีบัญชีธนาคารต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราเผลอปิดหน้าจอนั้นไปก็จะมีรายละเอียด แล้วก็ยังมีรายละเอียดว่าเราสมัครอะไรไปนะครับ ที่อยู่ในใบเสร็จมีอะไรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ทีนี้ถ้าเกิดว่าแอดมินนะครับทำการ confirm แล้วว่าเราได้จ่ายเงินไปแล้วจริง เขาก็จะทำการอนุมัติในระบบครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับ แล้วค่อยมา refresh กันครับ เมื่อกี้นะครับ ผมแอบไปโทรหาแอดมินมานะครับ เพื่อให้อนุมัติคำสั่งซื้อให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะมา record ตัวคู่มือตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้นะครับแอดมินได้ทำการ approve แล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการลงทุนหุ้นนะครับผมเราก็คลิกเข้ามาดูเขาก็จะบอกว่าวิธีการเข้าเรียนอย่างไรนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า ท่านเป็นคนที่อยู่ในระบบ Facebook เดิมนะครับเขาก็จะสร้าง User ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการสร้างรหัสผ่านให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็อ่านดูรายละเอียดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเอง เราก็สามารถใช้รหัสผ่านที่เราตั้งในการเข้าเรียนได้เลยนั่นเองนะครับ วิธีการเข้าเรียนก็คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอคู่มือถัดไป เราก็จะมาดูวิธีการเข้าเรียนกันครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เสมอเลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ Vietnam Value Investor Group.